สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube นะครับท่านที่นิยมชมชอบงานปลูกต้นไม้งานบอนไซวันนี้นะฮะพบกันเช่นเคยครับ กับบังรูนบอนไซเจ้าจอม นะฮะวันนี้จะมานำเสนอเอ่ออะไรนะบังรูน
นี่เข้าลวดยานเข้าลวดโน้มกิ่ง
เข้าลวดจัดกิ่งของไม้โมก ใครบอกว่าโมกบ้านโมกนี่ไม่สวยเนี่ยสวยมากเลย
โมกแคะ
นี่เป็นโมกอะไรครับโมกสวนนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเลี้ยงเลี้ยงใช้เวลาเลี้ยงนาน
ใช้เวลาเลี้ยงนาน
มันก็เลยกลายเป็นลักษณะเหมือนกับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าโมกตัวไหน
ได้อายุเก่าแก่ นะครับวิธีการเลี้ยงแบบนี้ไม่ยากนะครับ ให้อาหารน้อยน้ำน้อยนะครับรับรองเลย
ออกดอก
ออกดอกสะพรั่งเลยนะเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดดีกว่าครับเดี๋ยวบังรุนจะนำเสนอวิธีการ คัดกิ่งเข้าลวดแล้วก็ปรับทรงนะครับตอนนี้เข้ากิ่งหลักแต่ว่า บังรุนก็ไม่ได้เข้าแต่รากนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเข้ากิ่งเยอะแล้วก็จับคู่กับกิ่งหลัง นะครับนี่กิ่งหลังนะครับนี่นี่แทนกิ่งด้านกว้างด้านหนึ่งนะฮะ นี่กิ่งหลังนะครับแทนมิติลึก กิ่งนี้เป็นมิติด้านกว้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็นี่เป็นมิติลึกนะครับ ส่วนกิ่งอีกระดับหนึ่งนะฮะเราก็จัดขึ้นไป นะตอนนี้บางรูนเข้าไปกิ่งหลักเลยขึ้นถึงยอดนะครับ โดยโดยใช้กิ่งนี้เป็นตัว จับคู่นะครับ ไม้ต้นนี้เสน่ห์เขาอยู่ที่ ลีลาทวดทรงองค์เอวเขานะฮะ เลี้ยงไม้ได้ลีลา นะครับดูรากเขาสวยนะครับ เนี่ย โชว์รากเลยครับสวยมาก แล้วก็ลำต้นเอี้ยวขึ้นมาตรงนี้นะเอี้ยวขึ้นมาแล้วก็มีกิ่งรองรับเลยซ้ายขวาหน้าหลังหมดนะครับ เพราะเป็นไม้ที่เป็นการจัดทรงแบบแบบเลี้ยงแบบ ใช้อายุใช้เวลาหลายปี จะจับคู่ลวดกิ่งนี้นะครับกับกิ่งล่างนะ เข้านี่นะครับแล้วก็ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ก็น่าจะสวยแล้วนะฮะส่วนกิ่งอื่นก็โอเคอยู่ นะครับ เออใช้ลวดเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับใช้เบอร์ใหญ่อยู่ ใช้ลวดเบอร์ สามจุดห้า เบอร์สี่ก็ได้ครับพอที่จะประคองได้อยู่ นะครับเป็นการ จับคู่ลวดเบอร์เอ่อลวดกิ่งของกิ่งกิ่งหนึ่ง นะครับจับคู่ไปยังกิ่งที่ สี่ครับกิ่งสี่
คนนี้ต้องดัดมันได้
การเข้าลวดในลักษณะนี้นะครับการคัดกิ่งในลักษณะนี้ บอกเลยว่าเป็นการคัดกิ่งตามทรงไม้ที่เขามีมาแล้วนะฮะ เราเพียงแต่มาเข้าลวดบังคับกิ่งเขานิดนึง ถ้าเราไม่เข้าลวดเราก็ไม่สามารถที่จะดัดกิ่งให้ไปซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ กิ่งจะหักนะครับบางท่านบอกว่าพอดัดแล้วทำไมหัก เพราะว่าท่านยังไม่เข้าลวดครับ มีบางท่านดัดกิ่งมาแล้วมีรอยต่อเยอะเลยนะครับมีแผลเต็มเลย เพราะว่าพอเราไปดัดกิ่งมันนะครับโน้มกิ่งแล้วก็ได้ใช้เชือกดึงอย่างเงี้ยครับมันจะหัก แต่ถ้างานบอนไซแล้วนะฮะ เขาจะใช้ลวดครับเป็นตัว ดัดนะฮะมันจะไม่ไม่หักเนี่ยดึงลงได้เลยปรับทิศทางได้นะครับ นะนั่นเป็นกิ่ง กิ่งแทนด้านกว้างคือกิ่งหนึ่งนะครับ น่าจะเข้ามายังกิ่งที่ เอ่อกิ่งสี่นะหนึ่งสองสามสี่นะครับ กิ่งที่สี่หรือกิ่งที่สามนั่นแหละ นะครับถ้าไม่นับกิ่งหลังก็เรียกว่ากิ่งที่สามถ้าหนึ่งสองสามสี่ก็คือกิ่งที่สี่นะครับ เวลาเข้าลวดต้องล้อขึ้นมานะอย่าให้ทับกัน เพราะเวลาแกะก็จะแกะง่ายงานบอนไซถ้าไม่มีลวดก็ไม่มีเสน่ห์ นะครับ แต่ถ้ามีลวดเข้าแล้วดูดี นะครับมีเหมือนโอเคละเขาแต่งเครื่องประดับเหมือนลิเกเลยครับ ถ้าเล่นลิเกแล้วก็ ไม่แต่งองค์ทรงเครื่องมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่ลิเกนะครับร้องลิเกอยู่ นะเช่นเดียวกับงานบอนไซก็ต้องมีมีลวดนะฮะแต่ถ้าไม้ดัดไทยไม่จำเป็นนะฮะเขาใช้วิธีการดึง โยกนะดึงซ้ายดึงขวา ปักหลัก นะครับเป็นงานในลักษณะนั้นนะครับ นะครับตอนนี้เข้าลวดเดิน กิ่งที่สี่ แทนกิ่งสี่นะครับสี่หน้านั่นเองนะครับหรือจะแทนเป็นกิ่ง นะกิ่งข้างในระดับที่สองนะครับ ไม้ต้นนี้มันจะมีกิ่งเยอะนะครับมีถึง เนี่ยขึ้นด้านบนเลย เขาเขาสร้างไม้แบบธรรมชาติแบบคนโบราณสร้างนะครับ คำว่าคนโบราณสร้างนั้นหมายความว่าเขาสร้างไม้ในลักษณะที่เป็นไม้ดัดไทย
ตัวอย่างจัง
นะครับ ไม้ดัดไทยนี่คือเก็บกิ่งไว้หมดนะทำเป็นช่อ ตรงไหนเขาอยากไว้ให้สวยงามเขาก็ทำสามารถที่จะ ไว้กิ่งได้ครับก็เลยสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าไม้ในลักษณะนี้เรามาทำเป็นไม้บอนไซได้เลยครับ จะมีกิ่งได้เหลือเฟือเลย นะครับไม่ต้องกลัวว่ากิ่งหายนะครับกิ่งเกินด้วยซ้ำนะฮะนี่เป็นข้อดีนะครับ ข้อดีของไม้ดัดไทยไม้บอนไซกับดัดไทยต่างกันนิดเดียวนะครับ ไม่ไม่แตกต่างมากนักท่านต้องมาคลุกคลี ลองมาศึกษามาหยิบบิดดัดโค้งงอดูนะครับจะเข้าใจ นะครับมาดูที่นี่ก็มีตลาดต้นไม้เจ้าจอมเรามี มีเอ่อไม้ดัดไทยด้วยนะครับมีไม้บอนไซให้ได้ชม หลายร้านนะครับมาเลยนะครับซอยสองซอยสาม ต้นไม้ชนิดอื่นก็มีครับไม้ไม้อวบน้ำไม้ร่มไม้ ใบไม้ด่างมีหมดเลยครับไม้ดอกไม้ประดับ ครับต่อไปจะเข้าลวดกิ่งที่ กิ่งนี้กับกิ่งนี้ครับเนี่ยเป็นกิ่งหน้านะฮะ ออกไปหน้าเลย นะจะเข้ากิ่งนี้กับกิ่งนี้ก็ได้แต่กิ่งนี้นะฮะต้องการเอาลงนะฮะ เพราะนั้นแต่กับคู่กิ่งนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วไม้ต้นนี้เราเพียงโน้มกิ่งเท่านั้นเองนะครับ นะฮะจะจะเข้ากิ่งกิ่งหลักเพื่อที่จะให้ไม่เงยมากนะฮะต้องการให้ให้แผ่ลงนิดนึง นะครับ จะไม่คัดในรายละเอียดนะฮะบอกไว้ก่อนว่าในรายละเอียดกิ่งเล็กกิ่งย่อยกิ่งแขนงนั้นเราจะไม่คัดนะครับเพราะว่า มันจะโกรนไป เผื่อบางท่านนะฮะไม่ชอบไม้ที่โกลนในสไตล์บอนไซเราก็ไม่ไม่เข้าลวด ที่จะให้โกลนเกินไปให้เหลือแต่กิ่งอย่างเงี้ยครับเหลือโครงสร้างพูดง่ายๆ นะครับ นี่ก็จับเป็นคู่กิ่ง น่าจะเป็นออกกิ่งหน้าฮะแทนกิ่งหน้ากิ่งที่บังรูนกำลัง เข้าลวดอยู่นะฮะ ไม้ต้นนี้รับรองสวยแน่นอนครับ
เปลี่ยนกระถางใหม่จ้ะกระถาง
แล้วมีดอกด้วยนะฮะมีดอกตรงสวยตรงที่มีดอกนะครับโมก ใครสร้างไม้ได้เก่าแก่แบบนี้ถือว่าได้เปรียบแล้วครับ นะความได้ได้เก่าแก่ของเขาจะเป็นเปลือกออกเก่าแก่ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เนี่ยฮะดูรากดูโคนโอ้โหสวย นะสวยอยู่สวย โอเคเรียบร้อยนะครับ นะสวยนะครับบางดูนะทีนี้เหลือปรับทิศทางนิดหนึ่งนะครับ นะ นะเนี่ยเป็นเป็นลักษณะเนี่ยครับโอ้โหปรับทิศทางได้เลย นะครับสวยงามครับ
เปลี่ยนกระถางใหม่จ้ะ
เก่าแก่เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางด้วยนะฮะเปลี่ยนกระถางก็จะสวยนะครับ โอ้โหนี่ยกเลยนะครับ นะดูนะฮะอันนี้ก็โอ้โหพอสมควรนะครับ เนี่ย นะดินแน่นเลยต้องเอาออกก่อนนะฮะสางดินออกนิดหนึ่ง อ่าปลอดภัยที่สุดไม่ต้องไปล้างรากนะครับพวกเนี้ย ไม่มีประโยชน์นะฮะเราเอาคอที่จะให้เขาลงกระถางใหม่ได้ นะครับ นี้นะครับสางดินออกก่อนนะครับบีบดินออกนิดนึงนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยเขาอยู่ได้นะ อ่ามาแล้วเนี่ยเปลี่ยนกระถางครับโอ้โหนี่แค่กระถางยังไม่เสร็จนะครับดอกขาวสะพรั่งเลยครับ สวยๆครับบังลุน โอ้อยากซื้อนะครับ สวยจริงๆครับต้นนี้ หายากครับไม้ลักษณะนี้ต้อง ตามสวน เก่าๆนะฮะ คนเลี้ยงก็
แก่ด้วย
อายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วครับ ไม้ต้นนี้นะครับ คนเลี้ยงก็อายุขนาดนั้นนะเลี้ยง ก็ใช้เวลายี่สิบสามสิบปีแต่ว่ามันไม่โตครับเลี้ยงก็เขาแกลน พอไม่ได้ธาตุอาหารไม้ก็จะแกลนแต่มันก็ได้อารมณ์ความรู้สึกดี นะครับเพราะฉะนั้นก็คือนี่กิ่งนะฮะหนึ่งสองกิ่งหลังแทนกิ่งหลังแทนกิ่งสี่กิ่งห้านะครับ นะครับขึ้นไปก็จะเป็น งานลักษณะบอนไซได้เลยนะครับ อันนี้เป็นไม้กรณีศึกษาให้ทุกท่านได้ ลองหาไม้ในลักษณะนี้นะฮะ แต่ถ้าไม่มี
ต้นหน้าสวยจังต้นเก่า
ขายไหมครับบางรูนร้านนี้ขายไหมครับ
ขายครับขาย
เอาขายนะบางรูนบอกขายนะครับ
แต่ต้องต่อเจ้าหน้าที่การเงิน
นะ ไม่มีผู้จัดการนะฮะติดต่อผู้จัดการนิครอนะครับนิคอ นะครับ ขายนะครับต้นนี้สวยแล้วก็นำไปแต่งบ้านนะฮะตกแต่งโชว์ได้เลยหาลูกตั้งสวยๆนะครับ
มีคู่กันจานข้างหน้าสวย
มีสองต้นนะ
ต้นหน้าสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เอ่อต้นนี้ก็สวยครับ เนี่ยโคนสวยเลยแล้วก็กิ่งนะฮะโคนเก่าแก่ดอกสะพรั่งเลยนะครับ
ต้นเก่าแก่ ในดอกอย่าง
เป็นโมกโมกอะไรก็ดูไม่ออกครับ เนี่ยนะฮะผมให้ดูเลยว่าดอกมันดอกออกสะพรั่งนะบางรุ่นนะ
ครับ
ดอกสะพรั่งแล้วก็อายุเก่าแก่นะฮะ เออเลี้ยงลักษณะนี้เขายังรอดเลย นะครับดูรากเขาเขายกขึ้นนะครับนี่อีกต้นนะครับมันมีสองต้นนะครับ นะนี่ต้นหนึ่งก็มาวางแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ นะนี่ก็ทรงสวยครับ ก็สรุปคลิปอย่างนี้นะครับคลิปนี้ก็นะมาทำโมกกับบางรูนนะครับบางรูน คัดกิ่ง เข้าลวดนะครับปรับทรงเขาเป็นไม้สำเร็จรูปมาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องหาเป็นนักหา
ครับมันโน้มไม่สวยครับ
โน้มลงมาให้สวยนะครับแล้วก็หาไม้ให้กิ่งนะครับหาไม้ในลักษณะนี้ได้ความเก่าแก่แล้วก็ออกดอกด้วยดูต้นนี้ครับบางรูน ต้นนี้ก็เหมือนกันนะฮะสวยมากเหมือนกันนะฮะต้องมาดูมาชม ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะเห็นความสวยงามของไม้อย่างจริงจัง นะเนี่ยดูสวยงามมาก
เลี้ยงอาศัยความเก่าแก่จังเยอะ
นะฮะ
อายุ
กิ่งมันสวยเลยนะฮะไม่ต้องคัดกิ่งคัดเกิ่งอะไรมากมายนะครับสำหรับต้นนี้โมกสองต้นนี้ไม่รู้โมกอะไรบางรูน นะฮะจะเป็นโมกบ้านโมกหนูลานโมกป่าหรือเปล่าผมไม่รู้
เป็นโมกหนูครับ ก็ถามเจ้าของยังไม่รู้เลย
นะครับเออถามเจ้าของก็ไม่รู้นะให้เห็นต้นโมกก็บอกไปเลี้ยงมานานนะครับ
มันเก่า เพราะก็เลี้ยงมานาน
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับและขอบคุณบางรูนนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับบางรูนบอนไซเจ้าจอมนะฮะ
Alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.